แฟนเก่าเผยฐานะแท้จริงมินนี่ หลังถูกโยงเป็นเจ้าแม่เว็บพนันผิดคาดมาก แฟนเก่าเผยฐานะแท้จริงของมินนี่ผิดคาดมาก หลังถูกโยงเป็นเจ้าแม่เว็บพนัน ก่อนออกมาเปิดหน้าชนเผยความจริงกลางวงสื่อ จากกรณีนางสาวธัญนันท์หรือสุชานันท์สุจริตชินศรีหรือมินนี่หนึ่งในผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์หลังตกเป็นประเด็นใหญ่ทำแปดลูกน้องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผบตรนั่งไม่ติดหลังมีภาพคู่พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผบกสสพสี่จนนำมาสู่การบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กรวมถึงสอบเส้นทางการเงินของแปดตำรวจพบว่ามีเอี่ยวกับแก๊งเว็บพนันออนไลน์ต่อมามินนี่ได้ออกมาเปิดหน้าชนพร้อมกับชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเธอขอความเป็นธรรมหลังถูกตำรวจ พี ซี ที จงใจปล่อยภาพในมือถือและแชทข้อความที่คุยกับพันตำรวจเอกภาคภูมิหรือพิสมัยซึ่งเธอยืนยันว่าเธอมีความสัมพันธ์กับพันตำรวจเอกภาคภูมิจริงแต่แค่ระยะเวลาสั้นๆส่วนภาพคู่เธอไม่เคยโพสต์ลงโซเชียลหรือเอาไปเผยแพร่และเธอยังปฏิเสธฉายาเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ยืนยันว่าไม่ได้ทำเว็บพนัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้จริงมีธุรกิจหลายอย่างซึ่งใครปล่อยข่าวมั่วจะเอาเรื่องถึงที่สุดล่าสุดมีอดีตแฟนหนุ่มของมินนี่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลกับช่องอมรินทร์ทีวี สามสิบสี่ ระบุว่าตนรู้จักกับมินนี่ได้สักพักเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมีฐานะร่ำรวยไม่ใช่เพิ่งมารวยเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนแต่บ้านรวยมาตั้งแต่แรกแล้วซึ่งตอนที่คบกันกับมินนี่ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนตอนนั้นมีโอกาสทำอาชีพนำเข้าหน้ากากอนามัยไลฟ์สดขายของหลังจากที่รู้ข่าวว่ามินนี่โดนจับเรื่องพนันออนไลน์ก็รู้สึกตกใจมากและไม่เชื่อว่ามินนี่จะทำแบบนั้นนอกจากนี้อดีตแฟนหนุ่มคนนี้เผยอีกว่าสิ่งที่มินนี่ออกมาพูดให้สัมภาษณ์ล่าสุดนั้นยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเพราะมินนี่เป็นคนตรงและไม่ยอมใครซึ่งการที่พูดออกมาแบบนั้นน่าจะโมโหที่ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวและอยากให้กำลังใจมินนี่ที่กล้าออกมาเปิดหน้าท้าชนแต่ยอมรับว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่มินนี่เคยมาปรึกษาเรื่องการทำโต๊ะบอลและหวยใต้ดินหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย